โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่อง Momakin Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่บริเวณหน้าตลาดเพชรพิชยาค่ะ บริเวณสี่แยกเลยนะคะตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ วันนี้นะคะจะมาถ่ายร้านที่โอ้โหกำลังเป็นกระแสอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์เลยนะคะ นั่นก็คือร้านเหนียวไก่เยอะโคตรเดี๋ยวเราไปสวัสดีแม่ค้ากันนะคะ อ่าเยอะมากเลย อันนั้นห่อเท่าไหร่คะน่ะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
อันนี้มีไก่ทอดอย่างเดียวเหรอจ๊ะ
มีไก่ทอดกับเครื่องในค่ะ
นี่ ปนกันได้ปนกันนี่กี่บาทจ๊ะ
ยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ
ยี่สิบบาทเท่ากันนะโอ้โห
จ้า
เยอะมาก จ้า นี่ค่ะ ลูกค้ามารอเพียบเลยนะคะ นี่ นี่จ้า มีไก่ทอดกับเครื่องในมีอยู่สองอย่างนะคะ แต่ว่าขายดีมากๆเลย โอ้โห อย่างเดียวก็ยี่สิบ สองอย่างก็ยี่สิบนะจ๊ะ นั่น นี่ค่ะ อืม ค่ะ ชื่อคุณอะไรคะเจ้าของร้าน
ก้อยค่ะ
คุณก้อยนะคะ นี่ นี่นี่
ของป้าสั่งไว้สองห่อจ้ะ
อันนี้มีที่สั่งไว้นะจ๊ะ
ของหนูอะไรคะ
ปนกัน อ่ะ ปนกันสอง อุ้ยถ้าหมดแล้วมีเติมไหมคะเนี่ย ไก่
มีค่ะ มีมาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ นี
แต่ก็ประมาณสักสิบเอ็ดโมงก็จะหมด
่ อ๋อเซียนโมงจะหมดแล้วนะคะ ขายตั้งแต่กี่โมงแล้วคะเนี่ย
ตั้งแต่ตีสี่อะค่ะ
ตีสี่แล้วนะคะ เออ นี่ข้าวเหนียวแบบดูท่าทางจะแบบนุ่มมากเลยนะคะ
ลองกินได้นะ
ได้ค่ะ โนโนนไก่ทอด
กี่ห่อคะ อ๋อ มาไม่ทัน
<laughs> ห่อใหญ่มากๆนะคะ เออ นะคะ
ก็จะเรื่อยๆ
อ๋อ ลูกค้าจะเยอะเรื่อยๆนะคะ จะเยอะช่วงเช้ามืด อันนี้เป็นหน้าตลาดพิทยานะคะ นี่เป็นสองห่อนะจ๊ะ
ได้แล้วจ้าสองห่อจ้ะ สี่สิบ
ร้านเปิดมานานหรือยังคะเนี่ย
ขอบคุณจ้ะ ตั้งแต่ธันวาค่ะ
ตั้งแต่ธันวานะคะ เออ นะคะ
ครึ่งปีนะครึ่งปีแล้ว
ขอถ่ายใกล้ๆนิดนึงนะจ๊ะ
ได้อะ
ตักตักให้ดูเลยได้ไหมจ๊ะ นี่เยอะอย่างนี้เลย โอเค นะคะ อย่างนี้นะคะ ยี่สิบบาทนะคะ แค่ห่อแบบ ห่อไม่ได้ <laughs> มันเยอะมาก เดี๋ยวแม่สั่งเลยก็ได้จ้ะ อ๋อ โอเค โอเค แม่สั่งได้เลยจ้า
แล้วอะไรคะ ตอนนี้มีไก่มาข้างในค่ะ
มีไก่กับเครื่องใน
ตอนนี้ไม่
มีสองอย่าง มีไก่ มีเครื่องใน นี่นี่นี่เครื่องใน
เครื่องใน
มีจากเครื่องในนะจ๊ะ
เอาอะไรคะเครื่องในเหรอ
นี่เครื่องใน เดี๋ยวดูเขาหยิบเครื่องในนะคะ
ได้
ผสมกันได้จ้าผสมกัน
เอารวมนะ
นะคะ ผสมกันแล้วจ้า ก็จะประมาณนี้ มาแล้วจ้า ใช้ไก่วันละกี่โลคะเนี่ย
ประมาณสองร้อยห้าสิบ
คะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบโลต่อวันนะคะ โอ้โห ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลย
ได้แล้วนะคะ
นี่ค่ะ
แดง แดงด้วย
มี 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 นี่นะจ๊ะ นี่ ไก่ทอดก็เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ นี่ ห่อใหญ่มากๆเลยนะจ๊ะ ก็จะทำกันอยู่สองคน
โอเคได้แล้วค่ะ
ค่ะ มี มีแบบขายสูตรอะไรไหมจ๊ะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะไม่มีแต่ว่า
มีไหม ยังไม่มีนะจ๊ะแล้วก็ไม่มีเฟรนไชส์ด้วย
ไม่มีเป็นไฟค่ะไม่มีสาขา
จะไม่มีสาขานะคะ แต่อนาคตไม่แน่
ไม่ได้
ไม่แน่นะคะ เดี๋ยวเราคอยติดตาม มีเพจมีอะไรไหมจ๊ะ
อ่ามีเพจเป็นเหนียวไก่เยอะโคตรอะค่ะ
เหนียวไก่เยอะโคตรนะคะอ่าเพื่อนๆก็ไปติดตามกันได้นะคะ
เข้าไปเลยใช่ โอ้กี่ห่อคะ ครับผม
นี่ นี่สองห่อนะจ๊ะ
ได้ทำให้ห่อเลย แม่รวม
นี่
สองห่อไปห่อเลย
อ่า สองห่อ แล้วมีลูกค้ามาเรื่อยๆนะจ๊ะ
ตอนนี้ข้างในก็จะหมดแล้วก็เหลือแค่นั้น
อืม อืม อ๋อ เครื่องในท่านี้หมดก็คือหมดเหรอคะ
สองห่อไก่สองไก่สอง
อ๋อ เครื่องในจะหมดแล้ว ตอนนี้นะจ๊ะ
ปกติมีหมูด้วยแต่ว่าหมูตอนนี้มันขึ้นราคาสูงมาก
จ้ะ จ้ะ
จ้ะ
ไม่ไม่เคยมาจ้ะ
ไม่เคยมาเหรอคะ
จ้ะ
ไม่เคยมาเลยเนาะ
อ่ะก็เงื้ออย่างนี้เนี่ย
เออมาเป็นธรรมดาใช่ไหม
ผมเป็นคนบ้านนอกอะจ้ะ
<laughs>
หลับตาเดินก็ถึงร้านแล้วมั้ง
พูดผิดพูดไม่ได้นะจ๊ะโอ้โห จะว่าหลับตาเลยถ้าแข่งมาก็ถูก
แม่แต่แข่งมาก็ถูกแล้ว แล้ว ยังไม่จบแก <laughs> ยังพูดไม่จบใช่ไหม
จบจบจบผมไม่ถามแช่งชำลำแล้ว
ฮะ
ไม่ถามแช่งชำลำแล้ว
ทำไมอ่ะ
รอสั่งให้จบ
โอเค นี่ นี่ ค่ะ เป็น ขายแค่สองอย่างนะคะ ขายดีมากๆเลย หนูกดติดตามมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปออกภายในเจ็ดวันค่ะ โมมากินชาแนลค่ะ
ถ้าออกแล้วมันก็จะเด้งว่า
ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ขายตั้งแต่ตีสี่ถึงสิบเอ็ดโมงนะคะ
ต่อจ้า
ได้สองคน
จ้า
ค่ะ
ตักได้เลยนะจ๊ะ นี่เครื่องในหมดละ
สั่งได้เลยนะจ๊ะกี่ห่อจ๊ะ
รวมนะจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาแถวนี้ก็ขอเชิญที่ร้านนี้ด้วยนะคะ
ข้างในมีจ้า
เอ่อที่มาที่ไปของร้านนี้เป็นยังไงคะ
ของเราเป็นรวม
ทำไมถึงตั้งร้านนี้
ก็คือตอนแรกเลยอะก็คือคิดคิดคิดหลายอย่างที่ได้ทำในเน็ตอะเนาะแล้วมันมาเจอว่าเออเราก็พอทำไอ้พวกเนี้ยเป็น
ค่ะ ค่ะ
เราเราพอทำเป็นเราก็เลย เออลองมาขายดีกว่านะเราก็ขายที่ราคาไม่แพงเพราะเศรษฐกิจตอนนี้อะไรมันก็ยากอะอะไรที่มัน
ค่ะ ค่ะ
สามสิบสี่สิบเนี่ยถือว่าแพงมากนะตอนนี้ ก็เลยตัดสินใจ
ค่ะ
ใช่จ้ะ
ขายตัวเนี้ยกำไรน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไร
อื
แต่ว่าขายหมดทุกวัน
ม จ้ะ
ห่อหนึ่งห่อหนึ่งจ้ะ
เพราะว่าเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่แย่แย่แย่มาก
จ้ะแล้วก่อนมาขายไก่นี่ทำอะไรมาก่อนไหมคะ
มีหลายอย่างเลยนะทำน้ำทำกาแฟ
ทำอะไร
อะไรหลายอย่างเลยแต่ว่ากาแฟก็ทำอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าตัวนี้เป็นอันใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มทำ
ค่ะ อ๋อ จ้ะ อ๋
ห่อ
ทำตั้งแต่
อ
หนึ่งแพ็คอยู่ตรงนู้นสั่ง
ธันวา
จ้ะ
แล้วเขาสั่งแล้วห่อ
ประมาณครึ่งปีอะค่ะ
ค่ะ ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าใช่
กำไรน้อยแต่แบบว่าปริมาณเนาะ
กำไรน้อยค่ะ
เราเน้นปริมาณอืม
ใช่เน้นปริมาณ ขายหมดทุกวันก็โอเคแล้วค่ะ
ขายหมดทุกวันนะจ๊ะ เออ
บางวันก็สิบโมงวันก็เก้าโมงบางวันก็สิบเอ็ดโมง
ค่ะ ค่ะ
สองห่อก้อยที่สั่งไว้สองห่อ
ก็คือ ตั้งแต่ตีสี่จนกว่าของจะหมดนะคะ
ใช่
อ่า
สองห่อใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ให้ตังค์แล้วใช่ไหม
ให้แล้วค่ะ
ค่ะ
อะไรที่แพงมันก็ยากแล้วตอนนี้เอาง่ายๆไว้ก่อน
จ้ะ โอเค นี่ตอนประมาณตีห้าหกโมงเลยขายดีมากเลยนะคะ
ตอนนี้ไม่มีค่ะ
ไม่มีจ้าเหลือแต่ไก่แล้วจ้ะ
นี่ค่ะมีลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วร้านนี้ก็คือมีป้องกันโควิดอะไรด้วยนะจ๊ะ นี่ ให้เยอะแบบนี้เลย
ลูกค้าจะจะแน่นๆเลยคือช่วงเช้ามืดเขาจะเลี่ยงช่วงสายๆเพราะคนมันเยอะ
จ้ะ อ๋อ
เราก็จะมีพวกแม่ค้ามารับไปขายเงี้ยรถครึ่งกิโล
จ้ะ อืม
สามห่อ
มีแบบรับไปขายด้วยใช่ไหมจ๊ะ
มีค่ะมีมีคนรับหิ้วมีรับไปขายอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ มีรับหิ้วรับไปขายแล้วเราก็ขายในราคาเดิมไหมคะ
ราคานี้ราคาเขาก็ไปบวกเราห้าบาทสิบบาท
อืม อื ม เขาก็เอาไปบวกเอานะจ๊ะ
แล้วแต่สะดวก
ให้กันเยอะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ระหว่างรอลูกค้าก็ห่อไปนะคะ เพราะว่าลูกค้าก็มาสั่งทีนี่คือจะได้รับความรวดเร็วแล้วก็
ไม่ต้องแออัดนะลดความแออัด
มาไว ไม่ต้องแออัดด้วยนะคะ ลดความแออัดไปด้วย
เมื่อก่อนคนคนหน้าร้านจะเยอะค่ะ แต่ว่าพอมันมีโควิดปุ๊บก็ให้จับเบอร์แล้วก็จดไว้
จ้ะ
แล้วก็ไปตลาดก็ได้ไปไหนก็ได้
อ๋อ
แล้วกลับมาเอาเพราะว่าบางทีแน่นหน้าร้านก็นั่นแหละเป็นปัญหาตอนเนี้ย
ใช่จ้ะอ๋ออันนี้ลดปัญหาเนาะ
ใช่
การเว้นระยะห่างด้วยนะจ๊ะ
ใช่
นี่ข้าวเหนียว ให้กันอย่างเยอะอะ เหมาะกับในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มากๆเลยค่ะ ไก่หมดอีกแล้วเผลอแป๊บเดียวไก่หมดอีกแล้ว อืมนี่เขาไปเอาไก่แล้วนะคะ โอเคค่ะ อืม